ธนาคารอิสลามได้ชื่อว่าเป็นธนาคารที่มีประวัติการดำเนินงานที่แย่มาก ทุก 3-5 ปี รัฐบาลจะต้องนำเงินของประชาชนไปเติมให้ตลอด แต่พอเพิ่มทุนเข้าไปแต่ละครั้งก็จะนำส่วนที่เป็นหนี้เสียเนี่ย แยกเอาไปเก็บไว้อีกห้องหนึ่ง ทำทีว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จากนั้นรัฐบาลก็จะประกาศโกหกกับประชาชนทั้งประเทศว่ามั่นใจในแผนงานที่วางแผนไว้จะได้กำไรแน่ๆ แล้วก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มตั้งธนาคาร จนวันนี้จะร่วม 20 ปีแล้ว ธนาคารก็ยังขาดทุนไม่หยุด ยอดขาดทุนรวมนะคะ ตั้งแต่ตั้งธนาคารถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120,000 ล้านบาท แต่ปัญหาคือเงินนี้มันเป็นเงินของประชาชนทั้งประเทศนะคะ มันไม่ใช่ของนักการเมือง หรือรัฐบาลใดๆทั้งสิ้น นี่เหตุผลขั้นต้น ทำไมเราจะต้องยกเลิกพระราชบัญญัติธนาคารอิสลาม และยุบธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เหตุผลข้อที่1นะคะ เพราะธนาคารอิสลามเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับการแสวงหาผลประโยชน์ ของนักการเมืองเท่านั้น การใช้ศาสนาอิสลามเป็นเพียงข้ออ้าง ในการนำเงินงบประมาณแผ่นดินไปใช้ฟรีๆ เพราะเงินก็สูญไปเรื่อยแต่ขาดคนรับผิดชอบ เหตุผลข้อที่2 ธนาคารอิสลามไม่ได้มีส่วนในการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศแต่อย่างใด ตรงกันข้าม กลับสร้างภาระอันหนักอึ้งให้ประชาชนต้องมาแบกรับความฉ้อฉลของนักการเมืองที่ก่อขึ้น เหตุผลข้อที่3 เป็นธนาคารที่ตั้งขึ้นมาตามหลักศาสนา ซึ่งผิดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ ทีนี้มาดูประวัตินะคะ ประวัติพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามและธนาคารอิสลามกันก่อน รวบรวมล่าสุดวันนี้คือวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ธนาคารอิสลามเนี่ยเขาเรียกย่อๆว่า iBank iBank มีสถานะเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ดำเนินการตามหลักศาสนาอิสลาม ด้วยเหตุผลที่ว่ามุสลิม เขาไม่ต้องการใช้เงินที่เกิดมาจากดอกเบี้ย รัฐบาลจึงจัดสรร เงินทุนจากงบประมาณแผ่นดินตั้งให้ วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2545 พระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ผ่านสภา แล้วก็ให้ทุนเริ่มต้น 1,000 ล้านบาท จัดสรรจากงบประมาณแผ่นดิน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง คือคุณทักษิณชินวัตร 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 ธนาคารอิสลามได้เพิ่มทุนจาก 1,000 ล้านบาท เป็น 31,230 ล้านบาท โดยมีกระทรวงการคลัง ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย เป็นผู้ถือหุ้นหลัก รวม 98.183% ทำให้ธนาคารกลายเป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลังโดยอัตโนมัติ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสมัยรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารคือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ สังเกตให้ดีนะคะ ธนาคารออมสินและกรุงไทยเนี่ยก็ล้วนเป็นรัฐวิสาหกิจ นั่นเท่ากับว่าประชาชนน่ะมีส่วนในการเป็นเจ้าของทุกธนาคาร ปีถัดมานะคะ ปี 2551 หลังจากที่ปี 2550 นะคะ เพิ่มทุนเป็น 31,230 ล้านบาท ปี 2551 ธนาคารนี่ให้สินเชื่อนะคะ ถึง 1.6 หมื่นล้านบาท และปีถัดมานะ 2552 เนี่ย ก็เพิ่มสินเชื่อเป็นถึง 5.3 หมื่นล้านบาท หนี้เสียของ iBank เนี่ย ที่มีจำนวนเกือบถึง 50,000 ล้านบาทเนี่ย เกิดขึ้นในช่วงนี้เอง ช่วงที่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ต่อเนื่องมาจนถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทย สาเหตุที่มาของหนี้เสียเนี่ย ก็ไม่ต่างจากปัญหาของธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ หรือแบงก์ BBC เมื่อ 20 กว่าปีก่อน คือปล่อยกู้ให้กิจการโครงการที่ใช้การเมืองเป็นใบเบิกทางเข้ามา โดยไม่สนใจว่าจะได้รับการชำระหนี้คืนหรือไม่ และส่วนใหญ่หลักทรัพย์ที่นำมาค้ำประกัน ถูกตีมูลค่าสูงกว่าความเป็นจริง ต่างกันตรงที่ว่า ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ สามารถนำตัวคนผิดมารับโทษ แต่ธนาคารอิสลามกลับหาคนผิดไม่ได้เลย ทั้งที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ปีพ.ศ. 2553 ธนาคารอิสลามก็ได้เพิ่มทุนอีกนะคะ เพิ่มทุนเป็นงบจากโครงการไทยเข้มแข็งจำนวน 6,000 ล้านบาทในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พรรคประชาธิปัตย์ หลังจากเพิ่มทุนในปี 2553 ปีถัดมาคือ 2554 ก็มีผลการดำเนินงานที่อ่อนแอลงไปอีก ก็คือไม่เข้าใจนะคะ เพิ่งจะเพิ่มทุนไปเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็คืออ่อนแออีกแล้วอะสาเหตุหลักๆก็คือมาจากการที่การเพิ่มขึ้นของการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ เพราะสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยมันเกิดเพิ่มขึ้น นั่นแสดงว่าเขาเตรียมจะเทหนี้สูญอีกแล้ว พอในไตรมาสที่ 1 ปี 2515 คุณภาพสินทรัพย์ของธนาคารอิสลามเนี่ย ก็ปรับตัวอ่อนลงเรื่อยๆ โดยอัตราส่วน ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ต่อสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นจากปี 2554 เหตุผลก็เนื่องมาจากการขยายสินเชื่อ ในอดีตที่สูงกว่าความเป็นจริง สูงกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ รวมทั้งเกณฑ์การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อที่อ่อนแอเนี่ย แล้วแถมธนาคารเนี่ย ก็ยังมีฐานะเงินฝาก มีฐานเงินฝากที่อ่อนแอมาก แล้วก็มีการ กระจุกตัว มีผลการดำเนินงานและคุณภาพสินทรัพย์ที่อ่อนแอ จะรอดไหมเนี่ย ปีถัดมาอีกนะคะ ปี 2556 ก็มีการเพิ่มทุนอีกนะคะ เพิ่มแล้วเพิ่มอีกอยู่เงี้ย พอเงินหมดก็เพิ่มทุน พอเงินหมดก็เพิ่มทุน เหมือนเงินฟรีเลยนะคะ ปี 2556 เนี่ยเพิ่มทุนอีก 6,000 ล้านบาท สัดส่วนดังนี้นะคะ มาจากกระทรวงการคลังเนี่ยในฐานะผู้ถือหุ้น 49% เนี่ย 3,000 ล้านบาท ธนาคารออมสินในฐานะผู้ถือหุ้น 39% 2,000 ล้านบาท และจากธนาคารกรุงไทยในฐานะผู้ถือหุ้น 9% อีกประมาณ 500 ล้านบาท อันนี้เป็นสมัยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเช่นเดียวกันของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ปี 2551 ก็มีการเพิ่มทุนอีกนะคะ 1.8 หมื่นล้านบาท เงินจำนวน 1.8 หมื่นล้านบาทเนี่ยมาจากงบประมาณแผ่นดิน 2,000 ล้านบาท อีก 1.6 หมื่นล้านบาทเนี่ย มาจากกองทุนพัฒนาสถาบันการเงินเฉพาะกิจ แล้วกองทุนพัฒนาเนี่ยนะคะ อาจจะตั้งขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะก็ได้ เพราะว่าเขาเพิ่งตั้งขึ้นมาในปี 2558 ปี 2557 เนี่ยยึดอำนาจจากยิ่งลักษณ์มา 2558 เนี่ยตั้งกองทุนอันนี้มา กองทุนสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ มีสมาชิกอยู่ 4 ธนาคาร คือธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารกรุงไทย และก็ธนาคารอิสลาม โดยที่ทั้ง 4 ธนาคารเนี่ย จะต้องจ่ายเงินสมทบเหมือนเล่นแชร์ค่ะ จ่ายเงินสมทบเข้าไป และจุดประสงค์ของกองทุนนี้ก็เพื่อส่งเสริม เพิ่มทุน ตามวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการนะคะ แล้วพอเพิ่มทุนไปได้สักเก็บเงินจาก3ธนาคารได้สัก 2-3 ปีเนี่ยพอปี 61 ก็นำเงินจากกองทุนเนี่ยค่ะสถาบันพัฒนาเนี่ย สถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยเอามา 1.61 หมื่นล้านบาท เอามาเพิ่มทุนในธนาคารอิสลาม โดยที่3ธนาคารนั้นน่ะจ่ายตามปกติยกเว้นธนาคารอิสลามไม่เคยจ่ายเงินเข้ากองทุนที่ว่านั้นเลยแต่เป็นผู้ที่นำเงิน มาออกมาใช้ ต่อนะคะ <laughs> หลังจากเพิ่มทุนไปแล้วเนี่ย หนี้เสียของ iBank เนี่ยจำนวน 48,000 ล้านบาทเนี่ย ก็โอนไปให้บริษัท บริหารสินทรัพย์อิสลาม ก็ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเป็นการเฉพาะอีกในปี 2519 เป็นรัฐวิสาหกิจดูแลโดยกระทรวงการคลัง นำหนี้ 48,000 ล้านบาท ที่ผู้กู้เป็นชาวพุทธทั้งหมดเนี่ยเอาไปให้ บริษัทบริหารจัดการ หนี้เสียเนี่ยให้เขาจัดการ จะสังเกตว่า ในยอด 48,000 ล้านบาทเนี่ยฮะ หนี้เสียเนี่ย มีลูกหนี้รายใหญ่ไม่ถึง200รายนะคะยอดเงิน 40,000 ล้านแล้วอะ อีก 8,000 ล้านเนี่ย เป็นรายย่อยประมาณ 20,000 ราย แสดงว่าเขากระจุก ไปให้กู้กับรายใหญ่ๆแล้วพอเกิดปัญหาหนี้เสีย ก็ส่งกลับให้รัฐบาลจัดการ ดูแลขายเองก็ใช้งบของรัฐบาลในการจัดการ ขายก็คือเงินประชาชนอีกนั่นแหละ นะคะพอเพิ่มทุนไป 18,000 ล้านแล้ว ธนาคารอิสลามก็บอกว่าแบรนด์นิวอีกแล้วค่ะ ไตรมาสแรกของปี 62 ก็บอกกำไรอีกแล้วค่ะกำไร 500 ล้านบาท <laughs> โดยที่ไอ้หนี้เสียที่ ไอ้ที่ขาดทุนไว้แสนกับล้านบาทเนี่ยเอาวางไว้ก่อนเอาไปวางข้างๆก่อน และส่วนหนี้ 48,000 ล้านที่เป็นหนี้เสียเนี่ยก็เอาไปวางไว้ไม่ต้องพูดถึง นี่ คือสิ่งที่ประชาชนเนี่ยรับทราบมาโดยตลอดนะคะ แต่ทุกคนไม่เคยทราบว่าธนาคารอิสลามเนี่ย ใช้เงินภาษีของคนไทยทั้งประเทศ ไปเติมเต็มอยู่ตลอดเวลา คนไทยส่วนมาก หรือแม้แต่มุสลิม ส่วนมากก็ได้ คิดว่าธนาคารอิสลามเนี่ย คนมุสลิมเป็นเจ้าของเป็นผู้เอาเงินมาลงทุน หารู้ไหมว่าเงินลงทุนทั้ง 100% เกิน 100% เนี่ยเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินซึ่งเป็นหยาดเหงื่อแรงงานคราบน้ำตาคราบเหงื่อของคนไทยทั้งประเทศ นะคะ หลังจากที่ คลังเพิ่มทุนไป 18,000 ล้านบาทเนี่ยก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นที่สัดส่วน 99.59% และขณะที่ไอธนาคารอิสลามหรือ iBank เนี่ยมันขาดทุนมาตลอดเกือบ 20 ปีเนี่ย พอหลังจากคลังเพิ่มทุนไป 18,000 ล้านเนี่ยปรับปรุง หนี้ ตกแต่งบัญชีใหม่มูลค่าหุ้นสามัญจาก 10 บาทก็เหลือ 1 สตางค์เนี่ย มีการขยายสาขานะคะเพิ่มไปทั่วเต็มภาคใต้ ตอนนี้มีสาขารวมทั้งหมด102 สาขา ในขณะที่ขาดทุนมาตลอดนะคะแต่เดินหน้าขยายสาขา อาจจะเป็นเพราะว่าเงินที่นำมาลงทุนน่ะ เป็นเงินฟรีไม่มีใครรับผิดชอบ นี่จึงเป็นที่มานะคะ หนี้เสียของธนาคารอิสลาม 48,000 ล้านบาทที่ว่าเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เกิดมาจากภาวะเศรษฐกิจหรือความบกพร่องในการบริหารงานของผู้บริหารนะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยที่เข้ามาบริหารก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเพียบพร้อม หากแต่เป็นเจตนาที่จะทุจริตคดโกง เพราะห้วงเวลาที่มีการปล่อยสินเชื่อออกไปนั้นน่ะ อยู่ในยามที่เศรษฐกิจดี นั่นจึงเป็นที่มา ของการที่สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนานะกับพุทธศาสนิกชนน่ะ จำนวนหนึ่ง จึงพากันร่างกฎหมายเพื่อยกเลิกพรบธนาคารอิสลามและยุบธนาคารอิสลาม เพื่อปลดภาระ จากประชาชน และส่งเสริมความมั่นคงทางด้านการเงิน แก่ประเทศชาติทำให้การเงินของชาติเนี่ยเกิดมีเสถียรภาพยิ่งขึ้น มีรายละเอียดคร่าวๆดังต่อไปนี้นะคะ หลักการและเหตุผลเนี่ยในการ ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ก็เพราะว่า เหตุผลเนี่ยนะคะ โดยที่บทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยที่ใช้บังคับอยู่ ไม่เป็นไปตามบริบทของสังคมไทยในปัจจุบัน ที่การธนาคารมีการแข่งขันค่อนข้างสูง ประกอบกับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นธนาคารที่รัฐบาลให้การสนับสนุนด้านงบประมาณในการให้บริการกับประชาชนเฉพาะกลุ่ม ส่งผลให้เกิดความไม่เป็นธรรมกับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ อันเป็นการขัดต่อหลักความเสมอภาคและเท่าเทียมกันตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย อันเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำให้เกิดขึ้นในสังคมไทย จึงสมควรยกเลิกกฎหมายดังกล่าว โดยสมควรให้เปลี่ยนสถานะของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นธนาคารพาณิชย์ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และเพื่อเป็นการลดภาระงบประมาณของรัฐบาล ทั้งยังเป็นการสร้างความเสมอภาค และความเท่าเทียมของประชาชนทุกกลุ่ม จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ เหตุผลและความจำเป็นในการเสนอร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามนะคะ โดยที่บทบัญญัติของกฎหมายว่าด้วยการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยที่ใช้บังคับอยู่ ไม่เป็นไปตามบริบทของสังคมไทยในปัจจุบัน ตามเหตุผลที่บอกไปเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วส่วนสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติเนี่ยก็คือ ข้อที่ 1 กำหนดให้ยกเลิกพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2515 และพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยฉบับที่ 2 พ.ศ. 2511 ข้อที่ 2 กำหนดให้ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยตามพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2545 ที่ถูกยุบเลิกตามมาตรา 3 ให้ถือว่าเป็นธนาคารพาณิชย์ตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจสถาบันการเงิน ข้อ 3 กำหนดให้คณะกรรมการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยตามพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2515 ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะได้มีกรรมการที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจสถาบันการเงิน ข้อที่ 4 กำหนดให้โอนบรรดาทรัพย์สิน สินทรัพย์ หนี้สิน ความรับผิด ธุรกิจ พนักงาน และลูกจ้าง ของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ตามพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2545 เป็นของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจสถาบันการเงิน ภายใน 180 วัน นับแต่วันที่ได้จัดตั้งธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นธนาคารพาณิชย์ตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจสถาบันการเงิน และให้โอนหุ้นในธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ตามพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พ.ศ.
2545 ที่กระทรวงการคลังถืออยู่เป็นหุ้นในธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจสถาบันการเงินโดยให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ถือ ข้อ 5 กำหนดให้ภายใน 2 ปีนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ กระทรวงการคลังจะถือหุ้นธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยได้ไม่เกิน49%ของจำนวนหุ้นทั้งหมด และภายในระยะ 5 ปีนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้กระทรวงการคลังขายหุ้นธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทั้งหมดให้กับประชาชนหรือบุคคลใดๆ ข้อ 6 กำหนดให้เมื่อการโอนบรรดาทรัพย์สิน สินทรัพย์ หนี้สิน ความรับผิด ธุรกิจ พนักงาน และลูกจ้าง แล้วให้ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย รายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทราบ และให้ถือว่าเป็นที่สุดแห่งการดำเนินกิจการของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ตามพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2545 นับแต่วันรายงาน และให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประกาศวันสิ้นสุดแห่งการดำเนินกิจการของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยในราชกิจจานุเบกษา ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการตราพระราชบัญญัติยกเลิกพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามนี่นะคะ ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2545 มีสาระสำคัญเป็นการยกเลิกกฎหมายว่าด้วยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย และให้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นธนาคารพาณิชย์ตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจสถาบันการเงิน ทั้งนี้เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และลดภาระงบประมาณของรัฐบาลต่อไป เนี่ยคือที่มาเหตุผลรายละเอียดนะคะว่าทำไมเราจะต้องยกเลิกพรบธนาคารอิสลามและยุบธนาคารอิสลามหรือว่าย้ายสถาบันย้ายจากรัฐวิสาหกิจไปเป็นธนาคารพาณิชย์ เพราะว่าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการมีธนาคารอิสลามเนี้ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนหรือประเทศชาติแต่อย่างใด มันเกิดประโยชน์ต่อกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มผลประโยชน์กลุ่มเล็กๆเท่านั้นเอง จึงฝากนะคะฝากข้อความนี้แก่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ช่วยเผยแพร่ข้อมูลความรู้ข่าวสาร ที่ได้จัดที่สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาได้จัดทำขึ้นมาเนี่ย บอกกล่าวไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ทุกศาสนิกชนนะคะให้เขาได้รับรู้รับทราบให้มากๆ เพราะจำนวนเงินมหาศาลหลักแสนล้านน่ะที่มันเสียไปกับ การคอร์รัปชันเนี่ยสามารถจะนำมาพัฒนาประเทศ พัฒนาคน พัฒนาสาธารณสุข พัฒนาสวัสดิการให้ประชาชนได้มากมายมหาศาล จึงขอกราบขอบคุณและขออนุโมทนากับทุกท่านในกุศลจิต ที่ท่านมีต่อแผ่นดิน และพระพุทธศาสนามาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณ และสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ